สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกในช่อง YouTube ด้วยนะครับ วันนี้ได้มีโอกาสมารีวิว ตัวนี้เลยครับ ปั๊บที่พักเท้าหน้า ติดกับ scoopyi ตัวแรกนะครับ นี่เลย ตัวนี้ผมสั่งมาจากแอป Shopee นะครับ เป็นงานอินโด นะครับโอ้ โคตรแข็งแรงนะครับ ดูเหล็กนี่ใหญ่หนักแข็งแรงมากนะครับ การติดตั้งก็ไม่ยากนะครับ ก็แค่ อันนี้นะครับ คลายน็อตจะมีน็อตเดิมมันอยู่2ตัวนะครับ2ฝั่งเนี่ย เราคลายน็อตออก แล้วก็เอาตัวนี้มาวางทาบครับเขาจะมีน็อตแถมมาให้ครับน็อตตัวยาวกว่าเดิม แล้วก็ยึดติดได้เลย มันคงแข็งแรงแน่นอน ดูการใช้งานครับ ผมสูงนี่180นะครับ โอ้โห ขี่ทางไกลๆนี่ สบายไม่ต้องมานั่งเกร็งนั่งเมื่อยขานั่งหนีบเลยครับ ถ้าเราจะไปทางแคบๆซอยๆเงี้ย เราคิดว่ามันเกะกะแล้วก็ เอาเท้านี่เตะเข้ามาครับ นี่เป็นไงพับเก็บ ขี่ซอกแซกในซอยได้เหมือนเดิมนะครับ ขี่ทางไกลๆยาวๆเมื่อยขาก็ถีบออกไป นี่ เป็นไงครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนคนไหนเห็นแล้วมัน ถูกใจหรือว่ามันเหมาะกับเพื่อนๆนะครับ ลอง หามาติดตั้งได้เลยนะครับ ตัวนี้ครับ โอ้โห เป็นไง ใช้ดีจึงบอกต่อนะครับ ลองดูลองดู โอเคครับ สวัสดีครับ